สำหรับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แปลว่านี่เป็นดวงของคุณนะบอกเลยว่าวันนี้เป็นวันดี วันนี้จะเปิดดวงให้กับทุกคนกันวันนี้จะเปิดดวงในหัวข้อ การเงินของทุกคนในวันนี้ จะเป็นเช่นไรนะคะสำหรับใครเข้ามาแล้วและเห็นคลิปนี้และสนใจอยากดูอยากรู้การเงินเป็นอย่างไรในวันนี้เข้ามาชมคลิปนี้นะเดี๋ยวพี่หมอจะเปิดไพ่ให้ สามใบตั้งจิตอธิษฐานให้ดี นะและใครอยากดูมากๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจและเป็นสะพานบุญให้กันและเข้ามาชมคลิปนี้เพราะพี่หมอบอกแบบนี้ก่อนว่าพลังงานของไพ่ยิปซีถ้าเปิดต่อหน้าใครมักจะเป็นเรื่องจริงนะคะเพราะฉะนั้นเข้ามาชมแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และรับฟังด้วยอันนี้เป็นเกี่ยวเรื่องความเชื่อ นะคะมาเริ่มกันเลยไหม เริ่มกันเลยไหมดูนะ พี่หมอเปิดเห็นเห็นอย่างนี้เลยนะวันนี้เห็นหน้าชัดๆกันหน่อยนะวันตรุษจีนตรุษจีนเฮงเฮงปังปังมาดูซิว่าวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างพี่หมอจะเปิดสามใบ หลับตาเลือกนะใจเย็นๆใจเย็นๆหนึ่ง สองพี่หมอยังไม่เห็นนะ สาม โอเค ดูกัน ได้ไพ่สามใบแล้วนะ ไพ่ใบแรก ปุ๊บว้าวเจ็ดเหรียญคุณจะได้เงินนะวันนี้ใครอยากแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินหรือรอคอยเงินวันนี้ได้หยิบจับเงินแน่นอนไพ่ใบนี้รอคอยเงินสำเร็จมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเข้ามาการเงินของคุณในวันนี้ได้เงินแน่นอน ใบที่สองว้าวเจ็ดไม้เท้า การเงินมาจากการงานการลงทุนวันนี้บอกเลยค้าขายดีมากๆนะตกลงเจรจาดีลงานวันนี้สำเร็จนะนะคะจะผ่านไปได้แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาแล้วก็เหมือนรอคอยอะไรอยู่การเงินเงี้ยเกี่ยวเรื่องเอกสารด้วยยื่นเรื่องหรือทำเกี่ยวเรื่องกู้แบงก์อะไรเงี้ยผ่านทำเกี่ยวเรื่องสินเชื่อผ่านนะจะได้รับข่าวดีแล้วก็วันนี้เหมือนแบบ อะไรที่รอเงินอยู่อะไรก็แล้วแต่ทวงหนี้หรือเป็นเงินเกี่ยวเรื่องคำพูดคุณจะได้นะจะมีข่าวดีเอามาดูใบสุดท้ายวู้ใบสุดท้ายสิบดาบนะคะสิบดาบแปลว่าคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้มีปัญหาเรื่องการเงินอึดอัดใจอยู่แต่พลังงานบอกว่าคุณจะผ่านไปได้จะมีเรื่องดีๆเข้ามาจะมีคนช่วยเหลือก็แล้วกันไพ่หกเหรียญขึ้นแล้วก็จะแก้ไขปัญหาหรือตกลงเจรจากับใครอยู่เขาเหมือนแบบ เอ่อจะรับปากรับฟังรับข้อเสนอของคุณที่คุณพูดไปหรือแบบมีหนี้มีสินอยู่มันเหนื่อยอกเหนื่อยใจมันจะต้องเคลียร์ด้วยคำพูดหรือตกลงเจรจาจะสำเร็จจะราบรื่นแต่ถามว่าโดนกดดันไหมมันมีกดดันบ้างแต่คุณต้องอดทนคุณจะผ่านไปได้นะคะโอเค เป็นพลังงานที่แบบมันก็มีปัญหาอยู่แต่มันก็มีเรื่องดีๆเข้ามาด้วยอะนะมันก็ผ่านไปได้นะมันก็ยังมีปัญหาเพราะมันมีไพ่ดาบขึ้นมาแต่พลังงานมันมีสองใบนี้มาแบบคอยเกื้อหนุนทำให้มันแบบถึงจะมีปัญหายังไงการเงินคุณก็ยังไปต่อได้จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยตกลงเจรจาถึงมันจะดูไม่ง่ายแต่มันก็จะสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะตรงไหม <laughs> พลังงานตรงกับใครไหมแล้วก็รับพลังงานนี้ไปถ้าตรงนะคะบอกกันด้วยว่าตรงไหมแล้วก็พิมพ์ว่ารับคำทำนายแล้วก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย